เอาละฮะเรื่องราวในวันนี้นะผมขอย้อนกลับมาที่อาจารย์เต้แล้วกันเพราะว่าทั้งหมดที่เสียชีวิตเนี่ยผมให้มีการตรวจดู วันเดือนปีเกิดดวงชะตาซึ่งทุกคน
ถึงคราว
ถึงคราวหมด ถึงคาดหมดถึงคราวหมดคราวนี้กลับไปถึงแฟนของคุณเมย์แฟนของคุณเมย์เนี่ยก็ถึงคราวเหมือนกัน
ใช่
แต่ทำไมถึงบอกว่าถ้าสมมติว่าไปทำบุญหลุดเลยนิดเดียวเอง
ในภาษาโหราเรียกดาวดาวราหูมันเบียดอยู่
อ่าฮะ
ซึ่งถ้าเขาทำบุญต่อเนื่องเช่นทุกเดือนสองเดือนครั้งหรือทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนเนี่ย
ครับ อ่า
มันหลุดแต่อย่างที่บอกครับเหมือนอย่างที่ที่ออฟกับคุณแอร์บอกว่า
ครับ
พอไม่มีคนที่คอยปกป้อง
อ่า
ผู้บริหารใหม่มาตรง
เป็นคนตรง
ทุกอย่างก็อย่างที่เห็น
ปล่อยไปตามกรรม
ใช่
แล้วเด็กสองคนเนี้ย ถ้าทำบุญจะหลุดด้วยไหม
ก็หลุด
จริงเหรอ
อืมถ้าสำหรับหนูนะ
เพราะมันถึงตัวหมด
อ๋อ
คนหนึ่งหลุดแต่คนหนึ่ง
อ๋ออีกคนนึงไม่หลุดแล้วอย่างนี้มันเกิดจากอะไร
เกิดจากวิบากกรรม
วิบากกรรม
อืม
วิบากกรรม
วิบากกรรมที่
ที่เป็นการตกทอดด้วย
ที่ขอขอไม่พูดถึงได้ไหม
อ่าฮะ
อ่า
นั่นคือวิบากกรรมที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเรากำลังจะบอกว่าต่อให้มีสิ่งสิ่งนี้ ก็คือพ่อปู่ ฤาษี ที่ดูแลพื้นที่แห่งนี้
อืม
ท่านก็ไม่สามารถไปช่วยได้ถ้าวิบากกรรมของคุณ มีแบบนี้อยู่
มันอยู่เหนือ
ถ้าจะตายก็ต้องตาย
อ่า
อืม
ถ้าทำผิดก็ต้องทำโทษ
อืม
อืม
ถูกไหม
อืม
นั่นแปลว่าต่อให้เป็น แม่ตะเคียน ก็ไม่สามารถล่วงวิบากกรรมนี้ได้
แต่ว่าท่านสามแต่ท่านมีฤทธิ์ในการที่จะปกป้องพื้นที่หนึ่ง
อ่าฮะ
สองท่านมีฤทธิ์ที่จะปกป้อง จากสิ่งอื่นๆใดๆอย่างเช่น
อ่า
ที่ไม่เหมาะไม่ควร
เอ่อ
คำว่าปกป้องพื้นที่
อสุรกายหรือผู้ครอบครองผู้มีฤทธิ์
อ่า อาจจะมีคนทำของใส่เข้ามา
อ่ะอันนี้คือท่านปกป้อง
อ่า
ตรงนี้เขาก็ดันออกไปได้นั่นคือสิ่งที่มันมองไม่เห็นและมันไม่ใช่กรรมของคนนั้นๆอ่ะอันนี้คุณเข้าใจไหม
ได้ ใช่ เข้าใจค่ะ
เข้าใจเนาะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยการเสียชีวิตของทั้งสี่ท่านนะ เกิดขึ้นจากกรรมของเขานั่นเอง กรรม ที่ได้มาอยู่ณพื้นที่ที่หันองศาตกล่อง กรรม ที่ได้มาอยู่ในพื้นที่ที่นอนผิดที่ผิดทางผิดทุกอย่างไปหมด กรรม ที่ได้มาแล้วมาเจอผู้คุ้มครองที่ไม่สามารถไปล่วงวิบากกรรมของคุณบางอย่างได้
เถียงตรง
ตรง
อืม
เจอคนตรงว่างั้นเถอะ
อืม
ทั้งหมดทั้งมวลเกิดขึ้นจากกรรมที่มันเกิดขึ้น นั่นคือกรรมที่เขาสร้างขึ้นมาเอง วันนี้เนี่ยถ้าสมมุติแฟนของคุณเมย์ ทำบุญนิดเดียวหลุดแล้ว งั้นแปลว่าผมใช้คำนี้เลยแล้วกัน คนที่อยู่พื้นที่นี้ทั้งหมดนะ ควรจะทำบุญเรื่อย
ถูกต้องครับ
ถูก
ถูก
ๆทำบุญเรื่อยๆ
มัน
ไม่ใช่แค่คนที่อยู่ตรงนี้เลยนะ
ทุกคน
อืมทุกคน
ทุกคน
คน
ทุกคน
ควรจะทำบุญเรื่อยๆ
อืม
บาท สองบาทห้าบาท
ทำไปเถอะ
สิบบาท นั่นก็คือการทำบุญทั้งหมด
ได้หมด
ต่อให้ไม่มีเงินเลยนะไปลงแรง
อ่าฮะ อ่า
อ่า
ก็ยังดี
อ่า อย่างเช่นเขาไปสร้างพระ
อืม
ก็ไปอ่ะ
ก็ไปทำ
อ่าใช่ยกนู่นยกนี่อะไรว่าไป
ขอแรง ยก อิฐยกหินยกปูน
ในพระสูตรละกัน
ครับ
มีบทพระสูตรหนึ่งเขาเรียกว่าอายุวัฒนกถา
อืม อืม
เนนคนหนึ่งโดนพระที่เป็นผู้รู้
อืม
พระอภิญญาท่านบอกว่าเนี่ยเนนจะต้องตาย
อืม
ในวันนี้เดือนนี้ปีนี้
อือหือ
เนนก็ด้วยอยากจะไปสั่งเสียแม่
อืม
ก็เดินไปสั่งเสียแม่อยู่อีกเมืองหนึ่งในระหว่างทางก็เจอปลามันตกคักฤดูร้อน
อืม
ก็ด้วยความสงสารปลาช่อนเนี่ยที่มันตกคักในนาเนี่ย
อือหือ
ก็กอบเอาจีวรตัวเองอะล้วงไป
อืม
แล้วก็เอาปลาใส่จีวรแล้วก็เดินไปที่แม่น้ำแล้วก็ปล่อยปลาเนี้ยไป
อืม
ในระหว่างนั้นก็แดดร้อนช่วงฤดูนี้เลย
ครับ
เมษาก็นอนพักอยู่ที่ศาลาริมทางอยู่ดีเนนก็โดนคนตะโกนหลบเร็วเขาจะถล่ม
อืม
ก็เหลือหลาเหลือหลาออกมาจากบรรณศาลานั้น
อืม
ไม่นานก็หินนั้นถล่มทับศาลาตึง
อืม
เนนก็กลับไปหาพระอภิญญาผู้นั้น
ครับ
พระก็เฮ้ยรอดตายได้อย่างไรไหนเล่าเรื่องแต่ต้นซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม อือฮึ
ท่านก็บอกว่าในการทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยอะไรก็ตามช่วยเหลือสัตว์ไม่ว่าจะมากจะน้อย
อืม
มันเป็นการต่ออายุเขาเรียกอายุวนกถา
อืม
ซึ่งธรรมเนียมเนี้ยมันก็เข้ามาสู่ในเรื่องของสงกรานต์ที่จะถึงเนี้ยของเราด้วย
อืม อืมอืม
เนี่ยแหละคือเรื่องเดียวกันเพราะฉะนั้นนอกเหนือจากกรรมทั้งหลายสามารถต่อได้ด้วยบุญกุศลเหล่านี้
ครับ
ที่จะพ้นได้
อ่า
การทำบุญเนาะถ้ากล่าวโดยหยาบเนี่ยมันมีสามอย่าง
อืม
อืม
แต่ถ้ากล่าวโดยละเอียดมันมีทั้งหมดสิบอย่าง
ใช่
ก็คือบุญกิริยาวัตถุสามกับบุญกิริยาวัตถุสิบ
อืม
สามอย่างง่ายๆเลยทานศีลภาวนา
อืม
แค่นี้สามอย่างนะกล่าวโดยหยาบนะ
อ่าฮะ
ทำทานคืออะไรทำบุญตักบาตรถวายสังฆทานบริจาคเงินนู่นนี่นั่นอะไรไปใช่ไหม
อ่าฮะ อ่าฮะ
ศีลง่ายๆเลยรักษาศีล
อืม
ก็เป็นบุญแล้ว
รักษาศีลได้บุญนะ
อืมภาวนาแค่นั่งภาวนาไม่ต้องใช้เงินไม่ต้องใช้ปัจจัยไม่ต้องใช้อะไรเลยอ่ะ
อืม
ใช้แค่จิตตัวเองกับลมหายใจของตัวเองแค่เนี้ย
อืม
ก็ได้บุญแล้วอ่ะ
อืม อันเนี้ยเนี่ยผมกำลังคิดว่าพอหลังจากที่เขาเล่นผู้ชายไปแล้ว ผู้หญิงจะต่อเหรอ
อืม
ต่อครับ
ก็เป็นคิวต่อไป
คิวต่อไป
อ่า โอเค วิธีการแก้ขององศาตกล่องเนี่ย อันเนี้ยเราบอกไปตามบ้านแล้ว
ใช่
แล้วเรื่องอื่นๆล่ะ อันนี้ต้องแก้ไหม
เอ่อถ้าเรื่องอื่นๆก็อย่างที่บอกครับคือเราไปทุกบ้านจะมีสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือกลิ่น
อ่า
เพราะฉะนั้นต้องเคลียร์ให้กลิ่นไม่มีกลิ่นที่
อัสดางครับ
ก้านไม้หอม
<laughs> การไม่หอมใช้น้ำยาปรับ
อากาศก็ได้หรือ
อากาศ อ่าสเปรย์ปรับอากาศก็ได้
อาหารที่กินเสร็จแล้ว
อ่า
ใส่ถุงเก็บมัด
ทิ้งซะ
เออแครี่ก็ได้เอออย่าให้มีกลิ่นของขยะโอเค
ไม่ให้มี อืม อืม
คราวนี้ในเรื่องของกลิ่นเรื่องของอะไรต่างๆแล้วเรื่องของบ้านแล้วคราวนี้เรื่องของการทำบุญต้องทำยังไง
ถ้าการทำบุญนะเอาเอาบอกเลยก็คือยังไงก็ต้องทำอ่ะจะมากจะน้อยจะเริ่มต้นยังไงขอให้ได้ทำก่อนง่ายสุดเลยก็สวดมนต์
อืม อืม อืม
รักษาศีลนั่งสมาธิ
อืม อืม
แล้วก็ค่อยๆเป็น step ไปถ้ามีกำลังก็ค่อยไปบริจาคทาน
อืม
ไปอะไรอย่างเงี้ยช่วยงานอะไรก็ว่ากันไปตามเรื่องที่ที่บอกไปเนาะอย่างหยาบสามอย่างละเอียดสิบ
อืม อืม
ทำบุญซะ
แล้วในส่วนที่ผมติดที่สุดเลยคือในเรื่องของเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองหมู่บ้านนี้เราจะต้องทำยังไงเขา
คือถ้าเป็นออฟนะ
อืม
ศาลเนี้ยก็คงไว้อย่างเดิมก็คือในเมื่อเขาทุบรวมกันแล้วเนาะเคาะรวมกันแล้ว
อืม อืม
แต่เราสามารถทำให้มันกลับมาเป็นสองสองท่านเหมือนเดิมก็ได้นึกออกไหมปู่ฤาษีที่มาแล้วก็คงต้องให้ปู่ฤาษีปกป้องคุ้มครองไปเหมือนเดิมแต่ทีนี้มันจะมีเหมือนเขาเรียกฝ่ายวังหลวง
อืม อืม อืม
กับฝ่ายในเอาแม่มาเอาแม่กลับคืนมา
อืมฮึ
เพื่อให้มาปกครองฝ่ายในซะ
อืมฮึ
ให้มาปกครองแบบสารทุกข์สุขดิบชีวิตความเป็นอยู่
อืม
ดูแลให้มันแบบเหมือนเดิมอ่ะ
คืออยากให้มีทั้งบูและบุญ
อืม
ลักษณะแบบนั้นหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าสม่มติเรามองลักษณะของต้นนะจะมีทั้งสองต้นอยู่คู่กัน
ใช คู่กันอืม
อันเนี้ยเนี่ยผมก็ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นการสื่อสารทางไหนที่จับรวมมาเป็นหนึ่งเดียวอะนะอัน่เนี้ยลองดูแล้วกันถ้าสมมุติเอางี้ดีกว่าเพราะว่าอันเนี้ยผมไม่รู้ว่าเป็นสิทธิ์ของใครในการทำ
ใช ใช่ค่ะ
ถ้าสมมติตามบ้านล่ะถ้าเขาไม่ยอมเปลี่ยนเราเปลี่ยนเฉพาะบ้านเราเองได้ไหม
ถ้าสมมติตามบ้านนะ
อ้าว
ถ้าสมมติรวมกันทั้งหมู่บ้านแล้วคุยกันทั้งหมู่บ้านแล้วคิดว่า
ไม่เปลี่ยนสมมติ
ไม่เปลี่ยนก็ปล่อยมันไปใครจะทำอะไรก็ได้ทีเนี้ยคนที่ไปไหว้คนที่บูชาหมายถึงว่าใจถ้าไหว้อะ
อ่า อ่า
ก็นึกถึงทั้งสองท่านละกันเนาะ
อืม
ท่านก็จะได้เหมือนมีแรงพุชอัพได้มีพลังอำนาจในการมอบหมายหน้าที่อะไรต่อไปอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่าฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะผมว่าดูแบบว่าไม่ต้องมาเพิ่ม
อืม
หุ่นขึ้นมาหรือเพิ่มสารขึ้นมา
มัน มันเป็นสิ่งสมมุตินะพวกเนี้ย
อ่ามันสิ่งสมมติถ้าสมมติคนฟังเนี่ยดูอาจจะแบบว่าปกติเราก็ไม่เคยบอกให้ไปไหว้อะไรแบบนี้นะแต่อันนี้เป็นของที่มันมีมาตั้งแต่โบราณโบราณ
อ่าใช่ใช่ ด้วยอาถรรพ์ของพื้นที่มันจำเป็นต้อง
เออ
เพราะว่า
ใช้
เออ
ต้องมีไม่มีไม่ได้
ไม่มีไม่ได้
อืม
ถามว่าทำไมถึงต้องมี คือถ้าเราสังเกตถนนเนี่ย
อืม
ถนนมันตรงมาก
ครับ
ซึ่งกระแสเหล่านี้
แล้วมันดิ่งมาจากเขา
มันดิ่ง
อืม
แล้วเราจะสังเกตว่ารถเนี่ยมันจะฉลับมาตลอด
อ่าฮะ
มันจะฟิวมาเข้ามาอย่างเงี้ย
มันเนี่ยมันจะฉลับมาทางเนี้ยตลอด
อ่า
แต่ผมเชื่อว่าเพราะมีตรงเนี้ย
อ่า
มันเลยยังไม่มีเหตุ
อืม
อืม
แอร์ขอพูดหน่อยหนึ่งแล้วกันนะคะ
ครับ
คือแอร์ต้องบอกว่าบุญกุศลเนี่ยค่ะ ใครทำใครได้
อืม
ฉะนั้นในวันที่คุณเรียนรู้จากสามีของคุณจากน้องของคุณเอง
อืม
คุณก็เห็นแล้วว่าการที่เขา พลาดในการที่ไม่ได้ทำบุญนะแล้ววันนี้ที่ถ้าสมมติคุณเชื่อเราคุณเชื่อรายการกับการที่มาสื่อเนี่ยคุณก็เห็นแล้วว่าหลังจากภพภูมิอีกภพภูมิหนึ่งอะหลังจากความตายแล้วเขาเป็นลักษณะแบบไหน
อืม
วันนี้ไออยากจะเตือนตัวคุณเองคนในหมู่บ้านครอบครัวแล้วก็ท่านผู้ชมทุกคนว่าการที่ยังมีลมหายใจอยู่นั่นหมายถึงว่าโอกาสในการทำบุญ
อืม
อย่า ทิ้งโอกาสในการทำบุญเพื่อผัดวันประกันพรุ่งว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้เพราะว่าคำพรุ่งนี้มันไม่ได้มีสำหรับทุกคนเท่านั้นเองฝากไว้ตรงนี้ค่ะ
อือฮึ ทั้งสองท่านมีอะไรสงสัยไหมครับ
ไม่ละค่ะ
ไม่มีนะ
ค่ะ
โอเค <laughs> แต่ผมบอกเลยว่าวันวันวันนี้มีมีทางญาติญาติเนี่ยมานั่งฟังด้วยหลายๆคนก็ฟังอยู่ด้วยอันนี้ลองไปแก้ไขกันดูแล้วกันเนาะว่าเราจะแก้ไขยังไงเพื่อให้ ที่เราอยู่ร่วมกันเนี่ยหลายๆคนเนี่ยอยู่กันแบบ ปลอดภัยจากสิ่งที่มองไม่เห็นมีอะไรสงสัยอีกไหม
ไม่มี
ไม่มีแล้วนะอ่ะโอเควันนี้ขอขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยครับผม
ขอขอบคุณ เอ เอ็ม เครื่องดื่มชูกำลังตราครอมโดแคลเทคเสน่ห์ลดเสน่ห์คุณอัสดาง
Lollipop ลิงลิง Shop เดล เอศักดาคมคเนศศิลป์อาร์ตแกลเลอรี่คอนกรีตทูโก
มังกี้ไดเรกแบร์วอชและอ้าปากค้างสตูดิโอครับผม
และขอขอบคุณทุกคนนะฮะที่ร่วมสนับสนุนรายการ The Sixth Sense คนเห็นผีเพื่อเป็นวิทยาทานดีๆต่อไปอย่าลืมนะครับเราไม่ได้ตามหาผีที่น่ากลัวที่สุดแต่เราตามหาจิตใจมนุษย์ที่น่ากลัวที่สุดวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ
สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะเฮงๆรวยๆค่ะ
สวัสดีวันสงกรานต์วันที่นางสงกรานต์ขี่ช้างในปีนี้
สวัสดีวันสงกรานต์ฮะวันที่นางสงกรานต์ขึ้นรถกระบะในปีนี้ เรียนแบบจันเต้
สวัสดีวันสงกรานต์นะคะสวัสดีปีใหม่ไทยของผู้ชมทุกท่านแฟนรายการทุกท่านเลยนะคะขอให้มีสุขภาพแข็งแรงยืนยาวแล้วก็รวยๆเฮงๆทุกคนเลยค่ะ
ดีปีใหม่ไทยนะครับผมก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนที่มีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนามีความตั้งมั่นมีความตั้งใจที่เราได้สร้างกุศลคุณงามความดีตลอดนะทั้งทานศีลและภาวนาขอให้ประสบความสำเร็จให้เป็นปาฏิหาริย์สิทธมัตถุสิทธมัตถุสิทธมัตถุอิทังพลังเอตัสมิงรัตนตยสมิงสัมปสาทนะเจตะโส
ฟังที่นี่ชวนที่ฉันควันได้มันเปิ่นสะเทือนพอถอยชีวิตชีวาเรานั้นน้อยๆรำแล้วจะพลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์ มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป มาสิถ้าต้องการสำเริง